สวัสดีครับทุกคนนะครับผม sensei chailand นะครับผมทุกคนช่วงนี้สบายดีไหมครับผม
忙しい
ก็
怖いですね。
หลังจากระบาดโคโรนานะครับผมจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนภาษาแบบนี้นะครับผมก็ผมเป็นผู้จัดจัดการนะครับในช่วงนี้นะครับก็ผมจะแนะนำ
あ、そうです。マスOh,
นะครับ
you cut your hair?
ก็ผู้จัดการ
切りました。
ทำอะไรบ้างนะครับ <laughs> นะครับ
Right, right.
ก็
Okay, enjoy teaching.
สวม คงเข้าร่วมนะครับมัน เป็นพ่วงของผมนะครับมาจาก
Yeah, thank you so much.
ของญี่ปุ่นแล้วก็มาจากอเมริกามาจากสวีเดนแล้วก็
Enjoy
ของจีนแล้วก็ฮ่องกงก็มีนะครับผม ส่วนใหญ่เราจะพูดภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่า ถ้ามีคนอยากเรียนภาษาญี่ปุ่นอยากฝึกหัดภาษาญี่ปุ่นเนาะก็ผมจะมีแบ่งออกนะครับกลุ่มนะครับ
Ah, Jojo, you right like that.
ก็ เราใช้บริการนะครับก็ออนไลน์ก็เลย
Yeah, yeah, strange,
ทุกคนนะครับ
strange thought. Otaku.
เข้าเข้าร่วม มาจาก
Yeah, yeah.
ที่ไหนก็เข้าร่วมได้เลยนะครับผมใช่ก็ผมรู้สึกว่าใช้ ไฟ
うん。
แบบนี้ก็ สำคัญมากนะครับถ้าไม่ได้ใช้เนาะก็หน้าหมวมืดมืดนะครับรู้สึกว่าอารมณ์มืดมืดใช่ไหมครับผมก็ใช้ดีกว่านะครับ โอเคในกิจกรรมนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนนะครับพูดนะครับแล้วก็ได้พ่วงกันใหม่นะครับผมก็แบ่งกลุ่มออกประมาณสามถึงสี่คนนะครับ
そうですね。
แล้วก็
そろそろ
ทุกยี่สิบนาทีนะครับผมจะเปลี่ยนกลุ่มนะครับทุกคนก็
まだ時間になりましたら
สนุกสนาน free talk กับพวงพวงนะครับผมใช่ถึงแม้ว่าอยู่ที่ไทยก็มีโอกาส ได้พวงใหม่นะครับ พวงคนญี่ปุ่นหรือว่าพวงคนต่างชาตินะครับผมใช่ มีคนถามว่า จัดกิจกรรมไม่เหนื่อยเหรอ
Okay, we come back uh, the next
จริงๆแล้วไม่เลยนะครับเพราะว่าสนุกมากถ้าคนไทยมาเข้าร่วมนะผมดีใจและประทับใจมากนะครับจริงๆแล้วผมอยากเจอกับผู้เข้าร่วม
uh, Back ために
นะครับแต่ว่าผมไม่เคยเจอบางคนนะครับผมไม่เคยเจอจริงๆนะครับ
four
แล้วเดี๋ยวนี้อยากไปเที่ยวประเทศไทยแล้วก็หรือว่าไปประเทศของเข้าร่วมด้วยนะครับ
something.
ถ้า ถ้าคนที่อยากเข้าร่วมนะครับขอเชิญ เข้าร่วมแล้วก็ไม่ต้องเกรงใจนะครับข้อมูลรายละเอียดมีข้างล่างนะครับโอเคนะครับวันนี้ขอบคุณมากที่ชมคลิปนี้นะครับผมทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ